สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Ari Football Explorer ครับ รายการที่จะพาคุณเดินทางไปสำรวจวัฒนธรรมฟุตบอลในประเทศที่คุณไม่เคยมีโอกาสได้เห็นมาก่อนครับ สำหรับเทปนี้ครับถือเป็นซีซั่นที่ สอง แล้วนะครับ เราก็ยังคงอยู่กับทีมงานเดิมครับ ซึ่งก็มีพี่โยครับรับหน้าที่เป็นโปรดิวเซอร์ของรายการ แล้วก็พี่ต่อฟิกช่างภาพนะครับ แล้วก็ตัวผมเองครับต่อนารนองที่จะรับหน้าที่เป็นผู้สำรวจในการเดินทางครับ
สนุกกันอีกแล้วนะครับ
ทุกทริปต้องมีปัญหา
ยังไม่ทันเริ่มต้นนะครับโปรดิวเซอร์โยอีกแล้วนะครับพาสปอร์ตที่เอาไปทำวีซ่าเนี่ยเป็นเล่มเก่า แต่วันนี้เอาเล่มใหม่มา ทางสายการบินก็เลยบอกว่าอาจจะออกตั๋วให้ไม่ได้ เพราะว่าทางอินเดียก็ค่อนข้างซีเรียสกับการทำวีซ่านะครับ ตอนนี้ก็ต้องส่งข้อมูลไว้ให้ทางอินเดียเนี่ยตรวจสอบก่อน ว่าจะอนุญาตให้ ออกบัตรให้พี่โยหรือเปล่า
ไม่ได้เอามา เปิด
สำหรับซีซั่นที่ สอง นี้ครับ เราจะเริ่มต้นสำรวจวัฒนธรรมฟุตบอลในประเทศที่มีประชากรมากที่สุดเป็นอันดับ สอง ของโลกครับ มากกว่า หนึ่งพัน ล้านคน และพูดถึงฟุตบอลแล้วครับ ทีมชาตินี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากที่สุดครับในภูมิภาคเอเชียใต้ สามารถคว้าแชมป์ได้ถึง เจ็ด สมัยจากการแข่งขันทั้งหมด สิบสอง ครั้ง ล่าสุดครับก็เพิ่งจะเอาชนะทีมชาติไทยในการแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า เมื่อช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ประเทศนั้นก็คือประเทศอินเดียครับ
เอาละฮะ ตอนนี้เราก็เดินทางถึงประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยครับ เมืองมุมไบเนี่ยรู้สึกโดดเดี่ยวแล้วก็เหงามากครับ โปรดิวเซอร์โยเรายังไม่มานะครับ เดี๋ยวตามมานะครับ นี่ก็เวลา ประมาณเที่ยงคืนครึ่งได้แล้ว เดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนนะครับผม ด้านหลังอยู่นี้ครับเรียกกันว่า Gateway of India นะครับถือว่าเป็นซุ้มประตูที่มีความใหญ่มาก
รอบๆซุ้มประตูนี้มีสถาปัตย์ทั้งนั้นเลยนะ
อืม
สวยๆมากเลยเดี๋ยวเดินดู
ครับจริงถ้ามองทะลุไปนะครับจากนั้นก็จะเป็นทะเลนะฮะซึ่งก็คือทะเลอาระเบียนก็เท่าที่สังเกตดูหลังจากใช้ชีวิตมาประมาณเกือบหนึ่งวันเนี่ยคนอินเดียเองชอบมองหน้าถ้าเป็นคนไทยก็มีเรื่องไปแล้วเพราะว่าโดยเฉพาะขับรถเนี่ยขับมาข้างกันก็หันมามองกันอะไรก็หันมามอง
จริงนะคนไม่มองหน้าเรามากเลยนะเขามองเขามองแบบเนี้ยเขามองแบบเนี้ย
มองชอบมอง เออจ้องจ้อง
เขาจ้องแบบเนี้ย
เออ
แล้วก็แบบเขาเดินไปแล้วเขาก็จ้องอยู่นะ
อ่ามาแล้วฮะฮัลโหลนี่ photo photo โอเคนอกจากชอบจ้องหน้าเนี่ยชอบเซลฟี่มากรายการเราดังมาถึงอินเดียเว้ยใช่เหรอได้เวลาเปลี่ยนเมืองครับจากมุมไบฮะเราจะเดินทางต่อไปที่เมืองโคชิโคนะครับเพื่อไปดูอีกหนึ่งฟุตบอลลีกภายในประเทศนะครับที่มีชื่อว่า I-League นั่นเองนะฮะ
ย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ อินเดียได้ก่อตั้งลีกฟุตบอลครั้งแรกของตัวเองครับ ในชื่อว่า National Football League จากนั้นครับในฤดูกาล สองพันเจ็ด ครับ ลีกได้มีการปฏิรูปครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่เป็น I-League ต่อมาครับมีบริษัทที่มีชื่อว่า ไอ เอ็ม จี Reliance ครับ บริษัทที่จัดการธุรกิจกีฬาของสหรัฐครับ ได้เข้ามาเซ็นสัญญากับสมาคมฟุตบอลของประเทศอินเดียครับ เพื่อดูแลสิทธิประโยชน์ของลีก ในปี สองพันสิบสี่ ก็ได้เกิดลีกใหม่ครับ ที่มีชื่อว่า Indian Super League โดยให้ แปด สโมสรจากเมืองใหญ่เข้าร่วมการแข่งขัน พร้อมกับดึงนักฟุตบอลระดับโลกมากมายครับ เข้าร่วมในแต่ละทีม ซึ่งการเดินทางมาประเทศอินเดียครั้งนี้ครับ เราก็ตั้งใจที่จะไปดูการแข่งขันฟุตบอลของทั้งสองลีก
เตรียมตัวฮะเดินทางลงใต้ครับไปสู่เมืองโคชิโคนะครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าคาลิคัตนะครับใช้เวลาจากมุมไบเราไปสองชั่วโมงครับ เอาละฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเมืองคาลิคัตเป็นที่เรียบร้อยครับผม เท่าที่เห็นบรรยากาศก็สัมผัสได้เลยฮะว่ามีความเป็นชนบท หน่อยๆนะฮะ คือทั้งมุมไบแล้วก็เมืองเนี้ยเมืองคาลิคัตเนี่ยก็อยู่ติดกับ ทางฝั่งของทะเล อาระเบียนเหมือนกัน บรรยากาศบ้านเมืองเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยฮะแต่ว่าการขับรถ ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เมื่อกี้ก็เกือบล่อกับรถบัสไปนะฮะ
เหมือนมันจะบวกรถเราแล้วอ่ะ
เราก็แซงมา
เราแซงขวามันก็แซงซ้าย
ไอ
ก็เหมือนจะบวกกันนะครับ
ก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้จะมีเกมฟุตบอลไอลีกนะครับ ในอินเดียเนี่ยจะมีสองลีกในประเทศ คือมีลีกที่ดังๆที่ซูเปอร์สตาร์ไปเล่นเนี่ยจะเป็นอินเดียซูเปอร์ลีกส่วนอีกลีกนึงเนี่ยก็คือไอลีกก็เป็นลีกดั้งเดิมที่มีมานานแล้ว วันพรุ่งนี้จะมีการแข่งขันนะครับโกกุลัมเคราล่าจะพบกับทีม ไอซอลนะฮะก่อนเกมวันหนึ่งฮะก็เราใช้เวลา วันว่างๆวันนี้มาเดิน survey รอบสนามหน่อยครับ ตอนนี้เดินมาถึงหน้าสนามครับ นี่ชื่อว่า เอ เอ็ม เอส Stadium ครับ เป็นสนามเหย้าของโกกุลัมเคราล่านะรูปทรงไม่เหมือนสนามบอลเลย เหมือนออฟฟิศ สำนักงานอะไรสักอย่างหนึ่ง ระหว่างที่เรากำลังเดินงงๆกันอยู่ที่หน้าสนามครับ เราก็ได้มีโอกาสพบกับเจ้าหน้าที่ของสโมสรโกกุลัมครับที่มีชื่อว่าอุนนี่ฮะ ผมก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับอุนนี่ครับเกี่ยวกับเรื่องราวของทีมนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสถามครับถึงมุมมองที่อุนนี่คิดว่าอะไรคือความแตกต่างระหว่างอินเดียนซูเปอร์ลีกและไอลีกครับ ตอนนี้ถึงหน้าสนามแล้วก็นี่ได้เจอกับเจ้าหน้าที่สโมสรพอดี อูนี่
Yes, Uni.
อูนี่
Yeah.
So what do you do for the club?
So I work as operations uh, manager for the club.
อ่า
So basically setting the stadium and uh, arranging all the operations side for the club.
อ่าฮะ
The club established uh, from last season.
อืม
This is owned by uh, a big group in Kerala called uh, Gokulam.
โกคูลัม
So I S L started pretty recent, but I-League has been there for a while now. Basic difference, I guess, is that um, I mean the I S L teams are uh, a bit more richer, invest. I-League is like kind of more spread out all over India. I mean, like if you see,
อืม I see.
I S L is basically concentrated in all bigger cities,
Ah, yes, yes.
whereas uh, I-League is like has gone to the Farthest corners of the country.
Mm.
Like there is a team from Kashmir, there are teams from
Mm.
places like uh, Aizawl, then uh, Manipur.
ตอนนี้กำลังเดินทางไปสุวรรณภูมิอีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเช็คอินกัน อ๋อครับ เรียบร้อยนะครับ ได้มาแล้วออกเดินทางฮะ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเย็นนะครับ ระยะเวลาการเดินทางประมาณสี่ชั่วโมง ก็จะถึงมุมไบห้าทุ่มกว่าๆ ซึ่งพอถึงมุมไบเสร็จเนี่ย ผมก็จะบินต่อไปที่เมืองโคชิโคต ไฟล์ของผมเนี่ยอยู่ที่เจ็ดโมงเช้า ผมก็เลยตัดสินใจว่า จะนอนมาที่สนามบินเนี่ยแหละฮะ ก็ฝากถึงคนที่ชอบเดินทางนะครับ ตรวจเช็คเอกสารให้เรียบร้อยนะครับ ไม่นั้นจะมีปัญหากำลังจะขึ้นเครื่องนะครับ เหลือเวลาอีกห้าชั่วโมง ก็ว่าจะเข้าไปข้างในแล้วก็หาที่นอนซะหน่อย ต่อนะน้องว่าให้เรียกแท็กซี่ตรงนี้นะครับ นะครับ ได้พี่แท็กซี่นะ โอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วครับ พี่แท็กซี่ไปเอารถแล้วฮะ ไม่รู้ว่าป๋าไปเอารถที่ไหนฮะว้าว คลาสสิกมากรถ โอ้โห อ่าโอเคโอเคขับรถกันน่ากลัวมาก
ข่าวดีก่อนเริ่มเกมวันนี้ครับโปรดิวเซอร์โยของเราเคลียร์เอกสารวีซ่าเดินทางมาที่ประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยครับ เห็นว่าเมื่อคืนไปนอนที่สนามบินมา ไม่รู้ว่าสภาพจะเป็นยังไง
เนี่ย my friend
มีตังค์เปล่ามีตังค์เปล่าเออเออเขาเป็นกันเองนะทุกคนเป็นไงพี่
รถเท่ปะ
<laughs> Thank you.
ได้อยู่ หลับไม่ลงเลย
<laughs> เป็นไง
ไม่กล้านอนเลย
เป็นไงบ้างพี่ สนามบินมา
เรายุงเยอะมากเลย
ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการอีกครั้ง Welcome to India ชินกับการ การจราจรในประเทศอินเดีย
อ่ามันก็สูสีกับเวียดนามนะแต่ที่นี่ ที่นี่แบบ วัดเลยอ่ะวัดเลยเออถ้ากระจายถ้าไม่หลบอ่ะ
โหดกว่านะ ตอนนี้เที่ยงก็มีเวลาเดี๋ยวพาไปกินข้าวเมื่อวานผมไปมาแล้ว
โอเคแล้วเดี๋ยวดูบอลเดี๋ยวดูบอลต่อ
เดี๋ยวพาพี่ไป เสร็จ
ไอลีกไอลีก
เสร็จแล้วเดี๋ยวนั่งรถไป
โอเคครับไป ซีซั่นสองนี่หัวโล้นนะฮะ
ปวดมาครับ คนยิ้มแย้มตลอดเวลาเวลาที่เจอเรา จากที่พักเดินมาประมาณไม่ถึงห้านาทีฮะ
อ่า
มีร้านที่ว่าอดัม โยพี่
อีกแล้ว กินยังไงวะเนี่ย อือหือ
อร่อย
ถั่วเลยอ่ะ ร้อน ดีกว่าเยอะเลย ดีกว่าเยอะแยะเลย
กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ถึงเวลานะฮะที่เราจะเดินทางไปที่สนามฟุตบอลนะครับ อี เอ็ม เอส Stadium ครับ อี เอ็ม เอส Stadium
เยอะ
เด็ดฟุตบอลฟุตบอล
ครับ ไหนวะอ๋อ นู่นนะ stadium นะครับ ฮัลโหล
My producer
Hi.
โย คุณมองไปจะเห็นได้เลยว่าตอนนี้ marker ได้มีการตั้งแล้วผู้รักษาประตูเริ่มออกมาวอร์มแล้วครับ เจ้าหน้าที่นี่ครับถ่ายทอดสด เตรียมงานแล้วครับ ฝ่ายเครื่องเสียงนะครับพร้อมหมดแล้ว
ทำไมอ่ะไม่ได้หมุนก็ได้
So you are a fan of this club?
No, I'm not a fan. I'm just, uh, this is my hometown. I'm here for vacation.
Oh, okay.
I just love football.
India have uh, two different leagues, I S L and I-League. Could you tell us about the difference of this league?
This has been there for so many years. I S L has just come up because of, you know, I M G Reliance and the money that they can put in. Huge business magnates.
I see.
They have a lot of money. So bringing in, you know, players from abroad, not the top grade ones who've played in Spain and La Liga and E P L. That's, that's one of their ways to attract crowds.
So, so, so you, you don't support I S L?
No, no, it's just a glorified exhibition. You can call that. <laughs>
กด เฮ้ย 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 โอ้โห โอ้โห ของจริงว่ะต่อ โอ้โห
เกมจบลงไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็เป็นทีมเยือนที่สามารถแซงเอาชนะโกคูลัมไปได้ครับด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ
อ่า ครึ่งหลังยิงสามลูกรวด
ใช่ คือในแง่ของรูปเกมก็ก็ถือว่าสนุก
สนุกสนุก
อย่างเกมวันนี้มันแข่งกันในวันธรรมดา ซึ่งแข่งกันในสามโมงครึ่งอย่างเงี้ย
อ่า เร็ว
เออ แฟนบอลมันก็ พูดยากที่จะเข้ามาดูอ่ะนี่ก็เป็นหนึ่งเกมของไอลีกครับ
อ่า ก็สีสันนะเป็นแบบวิถีเขาดีอ่ะ
จบจากการดูการแข่งขันฟุตบอล I-League เป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งมาตรฐานของการจัดการแข่งขันก็เป็นอย่างที่เราได้เห็นไปแล้วนะฮะ การเดินทางของพวกเราในประเทศอินเดียยังไม่ได้จบลงเท่านี้นะครับ ครั้งหน้าครับเราจะเดินทางกลับไปที่เมืองมุมไบครับ ไปพูดคุยกับนักเตะคนสำคัญของสโมสรมุมไบซิตี้ เอฟ ซี ครับนั่นก็คือราฟาเอลบาสโตส เราจะเดินทางไปดูการแข่งขันอินเดียนซูเปอร์ลีกครับที่เมืองปูเน่ด้วยวิธีการเดินทางที่พวกเราเองก็ไม่ได้วางแผนเอาไว้ก่อนนะครับ พบกันได้ในตอนต่อไปครับกับรายการ Ari Football Explorer Season สอง ครับ